สวัสดีครับ สาระดีๆ สไตล์ครูธีพบกับ episode ที่ แปดสิบ นะครับ ในหัวข้อทำใจกับทำบุญนะครับ จากเพจพศิน อินทรวงค์นะครับ ได้กล่าวไว้เป็นบทความสั้นๆดีมากเลยนะครับ ทำใจสำคัญกว่าทำบุญนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณพศิน อินทรวงค์นะครับ ที่อนุญาตให้นำบทความดีๆ สั้นๆ มาถ่ายทอดกันนะครับ ให้กับพวกเราได้รับฟังกันมีประโยชน์มากมายเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ เราจะพูดถึงการทำบุญค่อนข้างมากนะครับ กว่าการทำใจ แต่เพจคุณวศิน อินทรวงศ์นั้นน่าสนใจมากเลยนะครับ ทำใจสำคัญกว่าทำบุญ สาระดีๆ สไตล์ครูธีเลยหยิบบทความนี้ขึ้นมานะครับ ถ่ายทอดให้พวกเรากันฟังนะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ ที่จะนำไปใช้ในกับชีวิตของเราได้เลยครับ มีคำถามดังนี้ครับ ด้วยความเคารพนะครับ อยากให้คุณพศินลองแนะแนวทาง การทำบุญในแง่มุมที่มากกว่าการถวายสังฆทาน การใส่บาตร การถวายปัจจัยให้หน่อยครับ ผมเองพอทราบเล็กๆน้อยๆว่า การมีสติกับตนเองก็เป็นหนึ่งในการสร้างบุญที่นอกเหนือไปจากการทำทาน แต่อยากทราบว่ามีทางไหนอีกเพื่อจะได้เอาไปปฏิบัติเอง และเผยแพร่ให้กัลยาณมิตรอื่นๆด้วยครับ ขอบคุณครับ ตอบ บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้น มันมาจากตัวตนของเรา คือหมายความว่า ถ้าเราทำตนให้เป็นคนที่คิดดี พูดดี ทำดีได้ นั่นถือว่าเป็นบุญสูงสุด และเป็นต้นกำเนิดของบุญทั้งหมด เพราะเมื่อเราเป็นคนดี เราก็จะเมตตาผู้อื่น เมื่อเราเมตตาเขา เราก็อยากช่วยเหลือเขา เมื่อเราช่วยเหลือเขา เราก็จะยินดีกับเขา เมื่อยินดีกับเขา เราก็จะรู้จักวางเฉย เมื่อเกิดสิ่งไม่ดีขึ้นกับเรา ตรงนี้สำคัญมากกว่าการเข้าวัดทำบุญ สำคัญมากกว่าการสวดมนต์ สำคัญมากกว่าการรักษาศีล สำคัญมากกว่ากฎเกณฑ์ทั้งหลายที่ระบุไว้ในตำรา เพราะตัวตนของเราคือรากฐานของความดีและความชั่วทั้งหมดในชีวิตของเรา อยากให้เรามองจิตใจของตนเองเป็นงานศิลปะ ส่วนตัวเรานั้นเป็นเหมือนศิลปินที่กำลังสร้างงานศิลปะชิ้นนี้ ขอให้คิดว่าทำอย่างไรจิตใจหรืองานศิลปะชิ้นนี้จะสวยงามกว่าเมื่อวาน สร้างใจของเราให้มันสวย ให้มันดีขึ้นทุกวัน เรื่องแบบนี้ไม่ต้องแข่งกับใคร คนอื่นเขาเป็นอย่างไรก็เรื่องของเขา เราแข่งกับตัวเอง ตอบตัวเองได้ว่าเราจะดีขึ้นทุกวัน ทำให้ศิลปะในใจของเราให้มันสวยและมีคุณค่ามากขึ้นทุกวัน หลักธรรมทุกข้อในศาสนาพุทธล้วนโยงมาสู่สิ่งนี้เท่านั้นเอง ไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะสอนสิ่งใด ก็เป็นไปเพื่อการทำดีละชั่วทำจิตให้บริสุทธิ์ หลักธรรมในหมวดศีลสมาธิปัญญา ก็เป็นไปเพื่อทำให้จิตบริสุทธิ์ ดังนั้นวิธีที่เข้าถึงตรงที่สุด ลัดสั้นที่สุดก็คือทำลงไปที่ใจ พยายามเปิดใจของเราให้มันกว้างขวาง ทำลายความเป็นเรา เขา เธอ ฉัน ให้ได้มากที่สุด พยายามคิดว่าผู้อื่นเป็นคนในครอบครัวของเรา มองหมาหนึ่งตัวก็มองว่ามันก็มีหนึ่งชีวิตเท่าเท่ากับเรา เขาทำผิดก็มองว่าเรายังผิดได้ ทำไมเขาจะผิดไม่ได้ ให้มองเลยคำว่าผิดหรือถูก ไปสู่ความเข้าใจและให้อภัย ถูกคนอื่นเอาเปรียบไปบ้าง ก็มองว่าเราให้เขาจะเป็นไรไป คนอื่นด่าว่าเราไปบ้าง ก็มองว่าถ้าเขาด่าแล้วสบายใจ เราก็ให้เขาด่า ช่วยให้เขามีความสุข เรื่องเหล่านี้มันคงทำได้ไม่ง่าย แต่ก็มีทางเป็นไปได้ ถ้าเราฝึกทำบ่อยๆ ทำสิ่งเหล่านี้บ่อยๆ แล้วจิตมันจะเปลี่ยนของมันเอง อะไรที่เคยโกรธก็จะไม่โกรธ อะไรที่เคยคิดว่าฉันไม่ยอมก็จะยอมได้ง่ายๆ หลวงตามหาบัวท่านเคยพูดว่า ยอมเสียเปรียบนั่นแหละคือความเมตตา ถ้าเราทำตรงนี้ได้เมื่อไหร่ ตรงนี้จะเป็นบุญยิ่งกว่าบุญใดๆ เพราะนี่คือการเปลี่ยนแปลงจิตของตนเอง จากคนธรรมดาให้กลายเป็นจิตของพระโพธิสัตว์ เมื่อใช้จิตแบบนี้ไปทำทาน อานิสงส์ของทานก็จะสูงมากกว่าการทำทานของคนธรรมดา เพราะผู้ที่ทำมีจิตบริสุทธิ์ เมื่อใช้จิตแบบนี้ไปทำสมาธิ มันก็จะได้สมาธิ ได้ฌาน ได้ญาณ เมื่อใช้จิตแบบนี้ไปทำวิปัสสนา มันก็จะบรรลุธรรมเป็นอริยบุคคลได้ ใจของเรานั้นเหมือนกับดิน ส่วนการทำบุญต่างๆนั้นเปรียบได้กับต้นไม้ ทำดินของเราให้มันอุดมสมบูรณ์เอาไว้ก่อน ถ้าดินสมบูรณ์แล้ว เราจะเอาต้นอะไรมาปลูก มันก็จะออกดอกออกผลได้อย่างรวดเร็ว เป็นกำลังใจให้ทำสิ่งดีๆต่อไปครับ ทำใจสำคัญกว่าทำบุญใน episode นี้ได้จบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลอ้างอิงนะครับ จาก เอช ที ที พี เอส ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ทอล์ก ทู พศิน สองพันสิบสาม เพจพศินอินทรวงค์นะครับ และ เอช ที ที พี เอส ดับเบิลยู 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 ดอท พิคุกิ ดอท คอม ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ และสุดท้ายขอบคุณผู้ฟังที่ได้ติดตามสาระดีๆ สไตล์ครูธีนะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับที่นำไปใช้ได้ตัวเรานั่นเองครับ ขอบคุณมากครับ